ดราม่าเข้าอีกแล้วครับสำหรับสาวสวยดีกรีนางงามน้ำเพชร อิสรีย์ที่ปัจจุบันนี้นะครับคุณผู้ชมฮะเจ้าตัวเนี่ยได้มีการเข้าร่วมประกวดเวทีชื่อดัง Miss Fabulous Thailand 2024 หรือที่คนไทยเรียกว่า Miss Fabulous ของคุณไบรอันตันนะครับซึ่ง EP ล่าสุดที่ผ่านมาคุณผู้ชมฮะ EP ที่ 11 ก็ได้มีการเชิญชีขิงชุติการ ผู้ชนะ Miss Fabulous International 2022 มาเป็นไลฟ์โค้ชสอนวิธีการตอบคำถาม รวมไปถึงการเชื่อมโยง keyword ให้เข้ากันด้วยครับ โดยกิจกรรมนะครับคุณผู้ชมฮะก็จะเป็น keyword ก็คือยิง keyword อะไรไปเนี่ยก็ให้ผู้เข้าประกวดเนี่ยตอบสิ่งที่คิดออกมาครับ ซึ่งชีขิงเนี่ยก็ได้มีการโยนคำถามไปที่ดาราสาวท่านหนึ่ง ซึ่งของดาราสาวท่านเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะน้ำเพชรคนสวยได้โจทย์คำว่าอาไทยครับ ซึ่งเธอก็ตอบอย่างเร็วเลยนะฮะว่าแฟน งานนี้คุณผู้ชมทำเอาเพื่อนๆผู้ร่วมเข้าประกวดเนี่ยต่างพากันส่งเสียงเชียร์กันสนั่นหวั่นไหวแบบนี้เลยฮะ โดยสาวน้ำเพชรนะครับก็ได้มีการขยายความว่าหลายคนเนี่ยอาจจะมองว่าอาไทเนี่ยเป็นตลกนะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยอาไทเนี่ยเป็นคนที่มีความเป็นสุภาพบุรุษมากๆครับและเธอเนี่ยยังบอกอีกนะครับว่าไม่เคยบอกใครที่ไหน แต่มาบอกที่นี่ที่แรกเลยว่าอาไทเนี่ยคือแฟนครับงานนี้ดาราสาวท่านหนึ่งเนี่ยถึงกับยิ้มล่าออกมาอย่างเขินอายเลยฮะคุณผู้ชมแต่งานนี้ก็ไม่วายครับเรื่องไม่เป็นเรื่องกลับเป็นเรื่องซะอย่างนั้นนะฮะเมื่อชาวเน็ตครับได้มีการขุดข่าวเก่าเมื่อครั้งเธอไปออกรายการคุยแซบโชว์เมื่อต้นเดือน 11 ปีที่แล้วครับคุณผู้ชมที่ก็นับว่าเป็นกระแสฮือฮาไม่น้อยนะครับเมื่อตลกดังอย่างอาไทกลมกลิกเนี่ยมีการเซอร์ไพรส์ขอดาราสาวเป็นแฟนที่โอซาก้าทริปไปเที่ยวญี่ปุ่นครับโดยพิธีกรนะครับได้มีการถามว่าเพิ่งขอเป็นแฟนเมื่อฮาโลวีนที่ผ่านมาเหรอ โดยอาไทเนี่ยบอกว่าวันฮาโลวีนนะครับทำไมถึงต้องไปที่โอซาก้าเนี่ยเป็นเพราะว่าประเทศแรกที่ไปด้วยกัน แล้วผมเนี่ยเคยพูดไว้ในรายการต่างๆ ว่าตอนนี้เราเนี่ยยังไม่ได้เป็นแฟนกัน แต่วันหนึ่งเราจะเป็นแฟนกัน และที่ผมเนี่ยจะมาขอเขาเป็นแฟนจะไม่ใช่ที่ไทยต้องเป็นต่างประเทศด้วยครับโรแมนติกสุดๆไปเลยนะฮะด้านสาวน้ำเพชรเนี่ยก็ได้มีการตอบนะครับว่าก็เซอร์ไพรส์ค่ะ แต่ในใจเนี่ยก็แอบคิดไว้แล้วแหละว่าเพราะว่าเขาออกรายการเนี่ยเขาก็จะบอกตลอดว่าเขาก็จะขอเป็นแฟนที่ต่างประเทศ ที่นี่แน่ๆค่ะ แต่ก็ไม่รู้ว่าวันไหนเพราะว่าคนเยอะมากใช่ค่ะ คนเนี่ยเยอะมากเขาพูดกับกล้อง บอกว่าเราเนี่ยคุยกันมานานแล้ว วันนี้คุณน้ำเพชรเป็นแฟนกับผมนะครับ เราก็พยักหน้าโอเค ก็เขินตื่นเต้นกระเทยก็เยอะไปกับแก๊งฮิวหวีค่ะ งานนี้คุณผู้ชมครับอย่างไงกันแน่ฮะสาวน้ำเพชรครับโซเชียลช่วงนี้ยิ่งชอบจับโป๊ะกันอยู่ด้วยฮะยังไงก็ถือว่าเป็นดราม่าเล็กๆน้อยๆนะครับคุณผู้ชมฮะยังไม่ถึงกับขั้นดราม่าหนักก่อนหน้านี้ที่พูดไม่ตรงกันของนามสกุลต่อท้ายเวทีนางงามดังสตอรี่ส้มที่หนึ่งนะครับ อย่างไรก็ตามเอาเป็นว่าความรักเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับท่านผู้ชมฮะไม่ว่าจะพูดตอนนี้หรืออาจจะมาเปิดเผยที่นี่ที่แรกยังไงคุณผู้ชมก็อย่าไปสนใจเลยครับยังไงก็ขอเป็นส่วนหนึ่งที่ต้องแสดงความยินดีกับสาวน้ำเพชรอีกครั้งหนึ่งนะครับ